เราจะมาปล้นบ้านนี้ นี่ติดระเบิดเข้าไป เอาละปิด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 เฮ้ย ปุ้ง โอ้โห ตู้เซฟ อย่าทำผมเลย ผมเป็นเชฟ เขาว่าความลับจะอยู่ที่หลังร้านค้าตรงนี้ อะไรวะเนี่ยร้านค้าแบบว่า เฮ้ย ผีสิง เอาละครับ วันนี้ก็อยู่กับผม นายอาตี๋ปาแปงนะครับกับเกม Blockman Go Adventure ผจญภัยในโลก sandbox กันอีกเช่นเคยนะครับผมแม่สำหรับในวันนี้เราก็อยู่กับโหมดที่ชื่อว่า Free City ก็เป็นมินิเกมที่เรียกได้ว่าให้อิสระในการใช้ชีวิตของเราอย่างอิสระกันเลยทีเดียวนะ เราก็สามารถทำสิ่งที่เรานั้นอยากจะทำได้บนโลกจำลองแห่งนี้ อยากจะเป็นโจร อยากจะเป็นตำรวจ นักดับเพลิง นักสเก็ต เชฟทำอาหาร อะไรก็สามารถเป็นได้หมดเลยนะ มีอิสระอย่างสุดๆ ที่เราบอกว่าเกม Blockman Go ไม่จำกัดกรอบความคิดสร้างสรรค์นะครับ เราสามารถ create เนรมิตอะไรก็ได้ตามใจ เราสามารถนำมาใช้ในโหมดนี้ได้อย่างเต็มที่กันเลยนะ นอกจากมินิเกมอันนี้ก็ยังมีมินิเกมอื่นๆ อีกมากมายนะครับ ใครที่อยากจะลองเล่นมินิเกมอื่นๆ ก็สามารถดาวน์โหลดเกมนี้ได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะ หรือจะมาเล่นโหมด Free City Roleplay มาเจอกับพี่อาตี๋ในเมืองก็ได้เหมือนกัน เดี๋ยวเราจะให้ดูว่าภายในเมืองแห่งนี้ เราสามารถทำอะไรกันได้บ้างนะครับผม ทุกอย่างก็จะมีการสอนเล่นกันหมดเลย นี่สำหรับคนนี้ก็รู้สึกว่า เขาจะเป็นตำรวจนะเนี่ยอุ้ยเป็นคนรวยนี่หว่า โอ้ยใช้โทรศัพท์แพงซะด้วย เดี๋ยวเราก็ค่อยมาดูว่าบทบาทของเราจะเป็นอะไรกันนะโอ้ตรงนี้ก็จะมีนักสเก็ตกันอยู่ เฮ้ย ตรงนี้จะบอกว่าเราสามารถกำหนดลักษณะหน้าตาของเรากันได้นะ หันทางนี้ดีกว่าจะได้เห็นชัดๆ เป็นช่วงเวลากลางคืนกันแล้วนะ เราอยากจะเป็นนักสเก็ต เราก็ต้องมาแต่งตัวกันก่อน เป็นแบบนี้ใช่ไหม <laughs> นี่แบบนี้สามารถเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนทรงผมทุกอย่างได้หมดเลยนะ นี่สเก็ตอยู่ด้านหลัง มีหน้ากากซะด้วย <laughs> นี่ปิดหน้าปิดตาโอ้เพิ่มขนาด เฮ้ยร่างกายให้ใหญ่โตได้ด้วยปราบโอ้โห หล่อเฟี้ยวไปเลย เราก็จะมาทำการเปิดกระเป๋านะครับผม ตรงนี้ก็จะมีพวกอุปกรณ์อันหลากหลาย ให้เราจำลองสถานการณ์ต่างๆนะครับผม สเก็ตบอร์ดของเรามาแล้วจ้า นี่ จากนั้นก็ไปเลยเพื่อนชึบ นักสเก็ตมาแล้วเฮ้ย กระโดดคือจะอ๋ออุ้ยเป็นไงโคตรเซียน เราจะพาแบบว่าชมเมืองกันนิดหนึ่ง เก็บสเก็ตบอร์ดไปก่อนนะ เราสามารถทำการเสกพวกรถต่างๆนะครับผม นี่ โอ้ยมอไซค์ <laughs> แม่ขับแบบนี้บรืนๆนี่ก็จะเป็นร้านค้านะครับผม สามารถมาซื้ออะไรก็ได้ แล้วนี่ก็ น่าจะเป็นโรงพยาบาลนะ และสำหรับตรงนี้ก็จะเป็นที่สำหรับ แต่ละคนเขาสร้างร้านของตัวเองนะ อันนี้ร้านทำผม อันนี้ร้านหนังสือ แล้วก็ยังมีแบบว่าร้านเครื่องเพชร จะมีการจัดแข่งขันการสร้างร้านต่างๆนะครับ โอ้โห สถานีตำรวจแล้วก็มีธนาคารนะครับผมเราสามารถทำการไปปล้นธนาคารกันได้เราจะต้องให้ดูสิ่งที่สำคัญกันก่อนนั่นก็คือบ้านของเราแม่จะขาดบ้านไปไม่ได้จริงไหมในเกมนี้นะครับบอกเลยว่ามีกิจกรรมให้เลือกทำมากมายกันเลยนะเอาละเราก็จะเลือกที่แบบว่าว่างๆนะครับผมอุ๊ยนี่มันบ้านคนอื่นสร้างตรงนี้ละกันเฮ้ยมาแล้วจ้าดูสิจะมีบ้านให้เราเลือก4แบบนี่โอ้โห บ้านใหญ่อลังการอันนี้ก็จะเป็นแบบว่าปิด มีกำแพงส่วนตัวนิดหนึ่งอันนี้ก็ เปิดบ้านสระว่ายน้ำอยู่ด้านข้างและอันนี้ก็โอ้โห ปิดบังมิดชิดสระว่ายน้ำอยู่ด้านหลังเราจะเอาแบบแรกก่อนละกัน โอ้โหเป็นบ้านที่เปิดเผยสุดๆแม้กระทั่งอาบน้ำหรือว่า นั่งส้วมนี่ยังมองเห็นข้างในเลยนะเอาละเข้าบ้านกันหน่อยโอ้โห บ้านของเราสามารถเอารถมาจอดที่ชั้นใต้ดินกันได้นั่งโซฟาก่อนซีพักผ่อน โอ้ยนั่งไขว่ห้างซะด้วย เราก็สามารถกดทีวีเปิดดูทีวีได้ทันทีเลยนะโอ้ยเริ่มจะหิวกันแล้วสำหรับตอนนี้เรามาเปิดตู้เย็นเฮ้ยมีแฮมเบอร์เกอร์ขอเขมือบสักหน่อยงับงับ อร่อยอร่อยมีกาแฟให้ดื่ม เอาให้นอนตาแข็งกันไปเลยนะ จากนั้นก็ตรงนี้สามารถทำอาหารได้ใครอยากจะเป็นเชฟก็ตามสบายล้างมือกันหน่อยสิ ทำอะไรเสร็จปุ๊บต้องรักษาความสะอาดพาไปดูห้องนอนด้านบนจะบอกว่าเราสามารถทำการล็อกบ้านของเราได้ด้วยนะเพราะว่าบ้านของเรานั้นมันจะมีตู้เซฟกันอยู่เฮ้ยตู้เซฟนี้พวกโจรสามารถแบบว่าเข้ามาระเบิดตู้เซฟขโมยของขโมยเงินไปได้ปิดให้ดีแล้วก็กดที่ตรงนี้เป็นการล็อกบ้านลูกกุญแจนะครับผม แล้วก็ปิดม่านได้ด้วยโอ้โห ปิดเปิดม่านเราก็จะมีความเป็นส่วนตัวนะครับผม ไม่งั้นนี่ <laughs> อาบน้ำทีเห็นกันหมดเลยนะอาบน้ำกันหน่อยโอ้ยก่อนที่จะไปทำอะไรต่อนะเราก็ต้องนั่งขี้นั่งส้วมให้เรียบร้อยแล้วตรงนี้ก็เป็นโรงรถนี่เปิดประตูโรงรถได้ มีกล้องวงจรปิดกันด้วยนะโอ้โหเราก็จะดูกันว่าบ้านของเรานั้นมีโจรเข้ามาหรือเปล่าเดี๋ยวเราจะลองแบบว่ารับบทเป็นโจรนะครับผมดีไหมลองไปปล้นบ้านคนอื่นโอ้โห โคตรเป็นโจรเลยนะเฮ้ย มีคนจะมาเห็นแอบก่อนเดี๋ยวเราจะเตรียมอุปกรณ์สำหรับการปล้นเราก็มีแบบว่าไฟฉายนะครับผมปิดก่อนโอ้ยเดี๋ยวคนเห็นเฮ้ยมีปืนสักกระบอกหนึ่งชึบแล้วก็นี่ชะแลงนะครับงัดกระจก <laughs> รู้สึกว่าต้องใช้เป็นนี่ระเบิดเปิดตู้เซฟกันด้วยเอาละเราจะมากดที่บัตรตรงด้านขวาตรงนี้นะ แล้วก็มาเลือกบทบาทของเราตั้งชื่อไว้แล้วเรียบร้อยนะแนะนำตัวฉันเป็นโจรนี่เป็นโจร แม่แนะนำขนาดนี้นี่เดี๋ยวก็โดนตำรวจจับแน่นอนจากนั้นก็นี่อันธพาลโอ้โห ไฟฉายแทบไม่ต้องใช้แล้วเนี่ยบ้านใครไม่ล็อกบ้างเอ่ยเอ้ยบ้านคนนี้อุ้ยมีเจ้าของบ้านอยู่เราต้อง ย่องเงียบย่องเงียบ บ้านหลังนี้เราต้องมาดูว่าเขาล็อกอยู่หรือเปล่าเฮ้ยโอ้โหล็อกเรียบร้อยดูกุญแจสิบ้านหลังนี้ล่ะ เฮ้ยก็ยังล็อกเหมือนกันอุ้ยแต่ว่าลงรถไม่ได้ล็อกเอาแล้วสิ มาโอ้ยไม่รอบคอบเพราะผมแม่สามารถยิงได้ด้วยนะนี่เดี๋ยวให้ดูปังโอ้โหลั่นแน่นอน ไม่อยู่เราจะมาปล้นบ้านนี้นี่ติดระเบิดเข้าไป เอาละปิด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 เฮ้ยปุ้งโอ้โหตู้เซฟออกมาแล้วจ้า ขโมยเงิน <laughs> ตอนนี้บนหัวของเราติดสถานะเป็นโจรมาชิวๆไม่มีใครเห็นโอ้โหขับมอไซค์ไป <laughs> แม่สบายเหลือเกินตำรวจนี่น่าจะไม่อยู่นะเดี๋ยวเราจะลองแบบว่าแม่ตีเนียนโอเคลงรถก่อนกลับมาเป็นแบบว่าไม่ใช่โจรแต่งตัวให้เป็นผู้เป็นคนหน่อยนะโอเคเรียบร้อยแม่ตอนนี้ก็เอาของทุกอย่างออกไปก่อน <laughs> เดี๋ยวเราจะไปทักทายกับบ้านไหนกันดีนะอู้อันนี้ก็สวัสดีอุ้ยเบบีทั้งหลาย สวัสดีจ้าโอ้โหมาแล้วจ้าเฮ้ยไม่อยากซ้อนโอ้ยเด็กทารกขับมอไซค์โอ้ยโคตรเฟี้ยว จะพาเราไปส่งที่ไหนวะเนี่ยโอ้โหดูเมืองแม่ค่อนข้างจะใหญ่โตเลยนะเฮ้ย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 จะพาไปออกทะเลเหรอเนี่ยอุ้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 ย โอ้ย ทางนี้มันตันปะโถเราลองแบบว่านี่เอารถ เอ้ยนี่มันที่นั่งต้องไปอีกฝั่งหนึ่งนะรถคันนี้ก็สามารถไปได้หลายคนเลยนะบรืนเดี๋ยวไปหาบ้านคนอื่นแป๊บหนึ่งสมมุติว่าเป็นบ้านหลังนี้ ถ้าเรามากดออดเฮ้ย อู้มีการต้อนรับสวัสดีมีใครอยู่หรือเปล่าสงสัยเขาออกไปทำงาน บ้านหลังนี้ก็สวยเหมือนกันนะ มีคอมพิวเตอร์รู้สึกว่าบ้านหลังนี้จะให้ความรู้สึกที่ค่อนข้างจะน่ารักเฮ้ยไฟไหม้บ้านเดี๋ยวก่อนโอ้โหเดี๋ยวโอ้โหอะไรวะเนี่ยดับเพลิงดับเพลิงเฮ้ยนี่ครับผมฉีดไปฟืดโอ้โหโอ้โหเอ้ยดับเพลิงให้ใครก็ไม่รู้แม่ถ้าไม่ผ่านมาเจอนี่ลามหมดบ้านแน่นอนหุ้ยอะไรก็เกิดขึ้นได้นะกับเกมนี้แม่ในเกมก็โอ้โหมีโครงสร้างแผนที่แล้วก็สิ่งต่างๆที่ค่อนข้างเสมือนจริงเลยนะเดี๋ยวเราจะต้องพาไปดูกันให้หมดอันนี้ก็โรงพยาบาลนะครับอย่างที่บอก อันนี้ก็ร้านสะดวกซื้อแล้วก็จะมีแบบว่านี่กลางคืนนี่สามารถมาที่คลับตรงนี้เพื่อเต้นกันได้ด้วยนะเดี๋ยวพี่จะขึ้นให้ดูว่าตอนนั้นพี่มาตอนกลางคืนคลับแห่งนี้ก็จะเปิดแล้วพี่ก็ลองเข้าไปเต้นกับใครก็ไม่รู้แม่ผัดกันเต้นสนุกสนานกันเลยทีเดียว แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแบบว่าร้านต่างๆนะครับผม ที่ตรงนี้เป็นสถานที่แห่งความลับเหมือนกันเฮ้ยใครกล้าเข้าก็กล้าไปเลยนะ <laughs> โอ้ยห้องน้ำแห่งนี้ต้องเคยเกิดเหตุการณ์ฆาตกรรมขึ้นอย่างแน่นอนดูสิ แม่เป็นอะไรที่สยองขวัญไหมล่ะ อ่างล้างมือตรงนี้ก็ยังพอใช้ได้ เอาเฮ้ย เอาทำไมเราแบบว่า โอ้โห มานอนป่วยที่นี่ เอาละเราสามารถที่จะเลือกเป็นคนไข้ได้ด้วยนะโอ้ยแล้วเราก็จะต้องทำท่าทางแบบว่าบาดเจ็บนะครับ โอ้ยบาดเจ็บเหลือเกินโอ้ยคุณหมออยู่ไม่เอ่ย ตอนนั้นนะครับผมพี่ก็ป่วยแล้วก็มาเข้าที่โรงพยาบาลแห่งนี้ ก็จะมีคุณหมอนะครับผมมาคอยอุ้มขึ้นไปดูแลนะ เป็นอะไรที่ค่อนข้างแม่น่าประทับใจ คุณหมอหรือเปล่า ช่วยด้วยโอ้ยช่วยผมด้วย โอเค มีคนอุ้มแล้ว <laughs> แล้วเขาก็จะพาเรามาที่นี่เตียงรักษา โอ้โหเราก็จะนอนเตียงนะครับผมโอ้ยขอบคุณมาก มีการดูแผ่นเอ็กซเรย์ด้วย <laughs> คุณหมอครับ อาการของผมเป็นไงบ้าง หัวกะโหลกร้าวน่ะ น่าจะเกิดจากหัวฟาดสิงน้ำเฮ้ยมีคนแบบว่าป่วยอีกแล้ว ดูแลเด็กทารกคนนี้ก่อนเลย แม่โอ้ฉีดยา เอาละเราก็หายเจ็บไข้แล้วนะ เอาสถานะตรงนี้ออกได้ด้วย จะบอกว่า อาชีพของเกมนี้ค่อนข้างจะเยอะ ก็ลองดูเลยนักบินอวกาศหมอ แม่สัตวแพทย์ นักยิงธนู นักสเก็ต กู้ภัย เป็นครูคนขับรถแทบจะมีหมดเลยนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูความลับของร้านค้าแห่งนี้เขาว่ากันว่าร้านค้าแห่งนี้มีความลับซ่อนเอาไว้อยู่ เราสามารถหยิบกิน <laughs> อะไรก็ได้นะ งับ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 โอ้อร่อยอุ้ยมีนมด้วย ดื่มก่อนแล้วค่อยไปจ่าย เขาว่าความลับจะอยู่ที่หลังร้านค้าตรงนี้ ทุกคนพร้อมจะเจอกับความลับที่แห่งนี้หรือเปล่านะอุ้ยเฮ้ยประตูเปิดให้อัตโนมัติ เกิดอะไรขึ้น ปิดไปแล้ว จากนั้นก็มาหาทางออก โอ้โหเป็นบานที่ เฮ้ย เลื่อนแปลกๆ อุ้ยอะไรเนี่ย เฮ้ยนั่นมันใครนะปล่อยฉันออกไป เฮ้ย โอ้โห เฮ้ย น่ากลัวมาก เฮ้ย โอ้โห ตกใจหมด นี่ก็คือ โอ้โห อะไรวะเนี่ย ร้านค้าแบบว่า เฮ้ย ผีสิง โอ้โห ผีแวบๆ ออกมาก่อน เดี๋ยวเราค่อยตามหาความลับของร้านค้าแห่งนี้ก็ได้นะ ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นที่แห่งนี้ เฮ้ย ได้ยินเสียงปืน แม่ใครกำลังทำอะไรเอ่ย อาจจะเกิดเหตุการปล้นธนาคารใช่ไหม มาแล้วจ้า ดูสิ โอ้โห มีคนรวยคนเมื่อกี้นี้กำลังแบบว่าเดาะบอลอยู่ที่นี่ เฮ้ย โอ้ห้ามเอาอาวุธเข้ามานะ แม่ไม่งั้นก็จะมีสัญญาณเตือน สมมุติว่าเราลองแบบ <laughs> พิเรนหน่อยสิ หยิบปืนขึ้นมา ผ่านตรงนี้ โอ้โห สัญญาณเตือน ไหนๆก็ไหนๆแล้ว เรามาแบบว่าระเบิดเซฟกันหน่อยนี่เราจะมาเป็นโจร วางระเบิด เฮ้ย ประตูเปิด โอ้โห ที่ตรงนี้ นี่แปะเข้าไป ตูม เฮ้ย ห้ามโดนเลเซอร์ เฮ้ย สัญญาณเตือนแจ้งไปที่ตำรวจ เราต้องรีบหนีแล้ว อย่าพึ่ง มาอีกฝั่งนึง แปะเข้าไป เฮ้ย ตุ้ม โอ้โห ที่ตรงนี้ก็จะมีแบบว่าเฮ้ยอะไรเนี่ยแม่แอปเปิลทองคำแล้วก็มีแว่นสุดไฮเทคเฮ้ยโอ้สุดเฟี้ยวแม่จะบอกว่าพี่เคยแบบว่ามาปล้นธนาคารแล้วก็ถูกตำรวจจับขังคุกด้วยนะเป็นอะไรที่โหดสุดๆแล้วก็สามารถที่จะทรมานช็อตเก้าอี้ไฟฟ้าใส่เราได้ด้วยนะเปิดแบบว่าตู้เซฟให้หมดปั๊บปั๊บปั๊บ ตรงนี้นี่โอ้โหจริงๆสามารถกดรหัสได้หรือเปล่าเอ่ยอุ้ยของบานเรากำลังจะร่ำรวยเอ้ยเดี๋ยวก่อนอย่าเพิ่งลงเก็บมาเลยโอ้โหเงินเป็นฟ่อนไปดีกว่านะนี่เราก็สามารถหลบหนีออกจากธนาคารกันได้ เฮ้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยโอ้ยออกมาด้านข้างแม่สุดยอดก็อย่างที่บอกนะครับว่าเรานั้นสามารถเลือกที่จะแม่เล่นบทบาทแบบไหนก็ได้เฮ้ยทำความสะอาดเหรอเพื่อนโอ้โหช่วยเขาทำความสะอาดด้วยแล้วกันเดี๋ยวผมแต่งตัวแบบ <laughs> เหมือนเป็นภารโรงพอดีเลยนะเฮ้ยใจเย็นเฮ้ยเอาไปเสียบฉันทำไมเดี๋ยวก่อนโอ้โหนี่มันโหดจังวะที่ตรงนี้เหมือนจะเป็นสถานที่เกิดเหตุอะไรสักอย่างหนึ่งโอ้โหดูสิแม่มีคนถูกฆาตกรรม มีหลักฐานประมาณ3จุดโอ้ใครเป็นผู้ร้ายกันแน่เราก็ไม่รู้เหมือนกันแม่รับบทเป็นนักสืบ <laughs> เรียกได้ว่ามีแบบว่าพวก Easter egg หรือว่าสิ่งต่างๆที่เป็นความลับของเกมนี้เยอะกันเลย อันนี้ใครที่อยากจะทำร้านเบอร์เกอร์ก็สามารถที่จะมาประจำที่ตรงนี้ได้ เป็นไงแม่ฉันเป็นเชฟใครอยากจะกินอะไรก็มาบอกได้เลยแม่แต่ว่าเพิ่งไปปล้นธนาคารมา <laughs> โอ้โหเงินบานแบบนี้แทบไม่ต้องทำงานแล้วมั้งสวัสดีเพื่อนแม่นายเป็นนักดนตรีงั้นสินะโอ้โหเดี๋ยวฉันจะเต้นให้ดูอย่า นี่ <laughs> เอาถึงก็เดินหนีโอ้โหไม่รับมุกซะเลยก็สำหรับลานตรงกลางนะครับเราสามารถที่จะมาทำแบบว่ากิจกรรมเล่นดนตรีกันได้นะครับหลายๆคนผู้ชบ เป็นไงโอ้ยโคตรมันใช่รู้สึกว่าบนสถานีตำรวจมันมีเฮลิคอปเตอร์ด้วยเรายังไม่ได้พาไปชมสถานีตำรวจกันเลยนี่ตรงนี้ก็สำหรับการถ่ายรูปพวกผู้ร้ายนะครับแล้วก็จะมีแบบ ออฟฟิศของตำรวจห้องสอบสวนสืบสวนรวมไปถึงห้องคุมขัง เฮ้ยอันนี้โอ้โห สำหรับเก็บพวกอุปกรณ์ของตำรวจอุ้ยปืนนี้ปืน sniper นี่หว่า ปิ้ว โอ้โห ก่อความไม่สงบในสถานีตำรวจต้องระวังนะคุณตำรวจมาแล้วโอ้โห ตำรวจมา2คนอย่าทำผมเลยผมเป็นเชฟ ไอ้โดนพาไปขี่คอไม่โอ้โหอะไรเนี่ยเรียบร้อยถูกพามาขัง <laughs> เฮ้ยผมเป็นเชฟไม่เกี่ยวเฮ้ยเฮ้ยนี่มันมีทางหนีด้วยโอ้โหดูสิ หลบหนีออกจากคุกเฮ้ยใครที่ถูกจับมาก็หนีออกจากตรงนี้กันได้เป็นหลังสถานีตำรวจเพลินเหมือนกันนะทำอะไรได้หลายอย่างจริงๆถ้าชวนเพื่อนๆมาประจนภัยกันในโหมดนี้รับรองเลยว่าโคตรมันพาไปดูเฮลิคอปเตอร์กันหน่อยอะไรวะเนี่ยห้องนี้ห้องสารวัตรเฮ้ยกุญแจ ไว้ไขอะไรก็ไม่รู้ดูสิทุกคนเฮ้ยมันมีรหัสด้วย 2052 แล้วก็นี่มันปุ่มอะไรกันนะ กดดูสิว้ยโอ้โหซนไม่เข้าเรื่อง เฮ้ยหนีก่อน เฮลิคอปเตอร์ตำรวจมาขอขโมยหน่อย ไปแล้วจ้า ขับเฮลิคอปเตอร์ชมเมือง นี่ซูมออก โอ้โหตอนนี้เราก็จะพามาชมแบบว่ารอบๆเมืองนะครับผม โอ้โหนี่ก็คือตำรวจแล้วก็แม่มีอะไรแบบสถานที่มากมาย ตรงนี้คืออะไรกันนะมีรถตำรวจที่พังอยู่ส่วนตรงนี้ก็โอ้โหมีเฮลิคอปเตอร์เฮ้ยเคยมาตกหลายลำนี่เราก็ทิ้งเฮลิคอปเตอร์ไว้นี่ก่อนตรงนี้เรายังไม่เคยมานะขอขึ้นไปดูหน่อยซิด้านบนมีอะไรเอ่ยอาจจะเป็นจุดที่สูงที่สุดภายในเมืองนะสำหรับที่ตรงนี้ อ๋อมีลานจอด <laughs> ทำไมไม่เอามาจอดดีๆวะเนี่ยฟิวชึบเอ้าเฮลิคอปเตอร์หายโอ้โหก็อย่างที่บอกนะครับผมเราสามารถที่จะพูดคุยไปกับคนอื่นๆกันได้แม่ยังไงก็อย่าลืมชวนเพื่อนๆมาเข้าร่วมมินิเกมนี้กันเยอะๆนะครับผมช่วงนี้กำลังขาดเงินขอกดเงินหน่อยนะนี่ออกมาแล้วจ้าได้เงินโอ้โห เราก็แบบว่าเนี่ยผมโอ้ยนี่โชว์ความรวยโอ้โหทำการแบบว่าโปรยเงินให้ ใช่ลืมไปเลยว่าเราสามารถทำการนี่กดที่รูปขวดนมนะครับผมสามารถเลี้ยงสัตว์ได้ด้วยจะเป็นการเลี้ยงลูกหรือว่าเลี้ยงสัตว์ตัวเล็กๆพวกหมาพวกแมวเฮ้ยมาแล้วจ้าโอ้ยกล้ามแน่นหรือจะเป็นม้าตัวนี้เฮ้ยเลี้ยงเด็กก็ได้คานตามมาต๊อกแต๊กต๊อกแต๊ก ก็สำหรับใครที่อยากจะเล่นเกมนี้นะครับผมก็สามารถดาวน์โหลดได้ที่ลิงก์ใต้คลิปกันเลยนะรับรองว่าสนุกสนานเพลิดเพลินกันอย่างแน่นอนแล้วก็พี่จะแจกโค้ดไอเทมนะครับผมสามารถใช้ได้จนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้กันนะจะแจกเป็น BQ ให้ไปซื้อของภายในเกมกันอย่าลืมนะครับว่าเกม Blockman Go ก็มีกิจกรรมหลากหลายและก็แจกของรางวัลอีกมากมายกันเลยนะสามารถไปติดตามข่าวสารข้อมูลได้ที่ตามช่องทางด้านล่างกันเลยนะสำหรับในคราวหน้าพี่จะมาเล่นโหมดมินิเกมไหนก็อย่าลืมติดตามรับชมกันนะครับผมแล้วเจอใหม่ในคลิปหน้าไปละบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ